ปกติแล้วนะคะ คุณยายอ่ะจะเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูง แล้วคุณยายมาล้มอะค่ะ มาล้มเมื่อ 17 กุมภา 65 ที่ผ่านมา คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็คุณยายก็ขยับไม่ได้ค่ะ ตอนแรกครึ่งซีกอะค่ะครึ่งซีก แล้วคุณหมอบอกว่าคุณยายอะจะเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็อัมพาตค่ะ และหลังจากคุณยายออกจากโรงพยาบาลนะคะเริ่มมาฟื้นฟูร่างกาย พี่ก็เลยได้คำแนะนำจากคนรู้จักอะค่ะเขาบอกว่าให้คุณยายลองทานอาหารเสริมตัวนี้ดู พี่ก็เลยลองติดต่อกับน้องเข้าไป แล้วก็พอทานมาสักพักหนึ่ง3
ค่ะ
กล่องนะคะ ยังไม่หมดก็รู้สึกว่าคุณแม่ดีขึ้นนะคะ จากที่แบบว่าขยับขาขยับแขนไม่ได้เลย ที่มือนี่คือกางไม่ได้เลยตอนแรก
ค่ะ
ค่ะ แล้วนิ้วคุณยายอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบเหยียดอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็การนั่งก็รู้สึกว่าคุณแม่ดีขึ้นนะคะ เริ่มลุกนั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ส่วนขาเนี่ยค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยคือแรกๆนี่คือขยับไม่ได้เลยค่ะ ขยับไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นคุณยายเริ่มมีอาการแบบตอบสนองแบบว่าเหยียดแล้วก็ยกเหมือนที่เห็นในคลิปอะค่ะอันนี้คือเห็นได้ชัดเลย
พี่โทม
มีบางจังหวะนะคะ ถ้าแกไม่ขี้เกียจแกจะลุกเองแต่พี่อัดไม่ทันลุกเองนะคะเวลาลุกนั่งจากเทียบที่เคสหลาย
ลุกเอง
ๆ เคสที่ส่งคลิปให้พี่ดูพี่ว่าคุณยายเร็วกว่านะคะ ได้ผลค่อนข้างดีเลยนะคะ จากที่แบบว่ามันแย่มากๆนะคะ ในสิ่งที่พี่มองตอนแรก ๆ คือพี่น่ะไม่คิดว่าคุณยายจะกลับมาได้ขนาดนี้ค่ะ แรก ๆ เลย แต่พอหลังจากทานยาแล้วรู้สึกว่าเกินคาดในความรู้สึกของพี่
ค่ะ ดีเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วความดันเป็นยังไงบ้างคะไปตรวจรอบล่าสุดอันนี้เข้าไปตรวจบ้างหรือยังคะพี่โทม
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ความดันคุณยายจากที่เคยแบบสูงก็ปกติ แล้วก็ยาความดันตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วค่ะ ยาความดันนี่คุณหมอไม่ให้แล้วค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะในส่วนไขมันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไขมันล่าสุดที่คุณหมอเจาะเลือดไปนะคะ คุณหมอก็บอกว่าไขมันก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คือแบบว่ารักษาระดับคงที่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะพี่โทม
ค่ะ อาการคุณยายจากที่พูดไม่ค่อยเป็นชัดถ้อยชัดคำนะคะ ก็จะพูดชัดขึ้น แล้วก็การพูดของคุณยายเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มแบบเหมือนพูดรู้เรื่องขึ้นนะคะ จากที่พูดไม่รู้เรื่องเลย
จากเมื่อก่อนลิ้นแข็งใช่ไหมคะพี่โทม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เมื่อก่อนลิ้นแข็งแล้วพูดไม่เป็นคำเท่าไหร่นะพี่
แล้วก็คือ ค่ะแล้วก็การตอบสนอง สมองอะไรเงี้ยค่ะ เส้นประสาทอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าคุณยายพูดรู้เรื่องขึ้นนะคะ เริ่มจากมาเขียนอ่านนี่คุณยายจะอ่านรู้เรื่องจากที่แบบว่าคุณยายรับฟังนี่ค่อนข้างหนักเลยค่ะแกก็จะเริ่มรู้เรื่องมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะปกติก่อนที่แกจะล้มอะค่ะ แกจะไม่ค่อยนอนกลางคืน ปกติแล้วช่วงหลังตีหนึ่งตีสองตีสามมาอะไรเงี้ยค่ะคือจะไม่นอนจนสว่าง แต่ตอนนี้คือดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นในการพักผ่อนคือจะนอนยาวเลยค่ะ
แล้วก่อนทานอาหารเสริมคุณยายมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยไหมคะพี่โทมแบบว่าเบื่ออาหารไม่ค่อยอยากทานข้าวอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่โทมว่าตอนนี้ปกติ
ค่ะ คือปกติแล้วคุณยายอ่ะจะทานน้อยอยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้แต่พอทานยาแล้วรู้สึกคุณยายทานเยอะขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือเจริญอาหารมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ทานอาหารเสริมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าทานข้าวได้มากขึ้นกว่าเดิมกว่าเมื่อก่อน
ใช่ค่ะอะไรก็อร่อยคือแบบว่าอาหารบางอย่างที่เขาไม่ชอบเขาก็อยากทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องการขับถ่ายก่อนทานมีปัญหาไหมคะ
ก็จะมีอยู่นะคะเพราะปกติแล้วคุณยายเขาจะเป็นริดสีดวงอยู่เนาะแต่ตอนนี้คือก็ถ่ายทุกวันนะคะ
ถ่ายทุกวัน
ก็ถ่ายทุกวันอยู่ค่ะอยากคือคุณยายจะไม่ยอมแพมเพิร์สนะคะจะเข้าแต่ห้องน้ำค่ะก็ถ่ายปกติค่ะทุกวันเลยค่ะ
นะคะ และ แต่ก่อนริดสีดวงคุณยายจะแบบมีอาการปวดอะไรแบบนี้ไหมคะพี่
ค่ะ
มี
มีค่ะแต่ว่าพักหลังไม่ค่อยบ่นพักหลังไม่ค่อยบ่นแต่ก่อนเนี่ยบ่นค่ะแต่ก่อนบ่นนะคะ
ตอนนี้ บ่ นว่าเป็นยังไงคะพี่ธม
บ่นว่า ใช่ค่ะเวลาจะถ่ายแกจะบ่นว่าแกปวดแต่พักหลังคือไม่บ่นก็แปลกอยู่
ไม่บ่นว่าปวด
คือไม่บ่น
ตรงบริเวณติ่งริดสีดวงที่มันยื่นออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่เวลาแกเบ่งอึนะคะปกติแกจะบ่นว่าปวดก้นแต่พักหลังไม่บ่นค่ะ
ไม่บ่นแล้วมีถ่ายเป็นเลือดไหมพี่ช่วงนี้
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเนาะก็คือถ่ายไม่เป็นเลือดแล้วปกติดีขับถ่ายดีขึ้นมากเลย
ค่ะ คือ ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนน่ะคุณยายเนี่ยบางวันสองวันเงี้ยอึแต่ทุกวันนี้จะเข้าห้องน้ำทุกวันค่ะ
ค่ะพี่ธม
อยากจะขอเข้าห้องน้ำทุกวันเลยค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะพี่ธมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ธมมากๆนะคะที่สละเวลามาเล่าประสบการณ์สำหรับผู้ที่ทานและเห็นผลดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้
ถ้ายังไงเดี๋ยวรบกวนพี่ธมถ่ายรูปคุณยายส่งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะพี่ธมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้คุณยายและพี่ธมสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
ยกค่ะยกค่ะขาข้าง อ่าหมุนคอหมุนคอ อ่า โอเค อ่าโอเค โอเค ยกไหล่ยกไหล่ ยาย อ่ะโอเค หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่โอเค เก่งเก่งเก่ง อ่ายกขาอีกยกขา ยกขาทุกตรับยกขายกขา ข้าง เอาล่ะ ยกขายกขายกขา เก่งเก่งเก่งมากเลย
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว NV7 กันนะคะ NV7 ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ